ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ผู้พิทักษ์รัตติกาลแห่งต้าเฟิ่ง ซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนแอคชั่นคอมเมดี้แฟนตาซีของพระเอกหนุ่มสุดหล่อที่มาเยือนบ้านเราเมื่อปลายปี 24 คุณหวังเฮ่อตี้นั่นเอง เรื่องนี้ได้น้องเถียนซีเวยมารับบทนางเอก พร้อมทีมนักแสดงมากฝีมือคับคั่งเลยค่ะ บอกเล่าเรื่องราวของหยางหลิง อดีตนักเรียนนายตำรวจที่หันหลังให้งานราชการ มาแสวงหาชีวิตหรูหราร่ำรวย โดยการเป็นเซลแมนอสังหาริมทรัพย์ วันหนึ่งหลังได้ฉลองเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการเขต เพื่อนฝูงก็ได้ชวนเขาไปเล่นเกมที่เกมเซ็นเตอร์สุดไฮเทคค่ะ จากนั้นเขาก็ได้วาร์ปทะลุมิติ กลายมาเป็นสวีชีอัน ตื่นมาติดคุกอยู่ในโลกย้อนยุคแฟนตาซี ชื่อว่าต้าเฟิงนะคะ เพราะว่าท่านอาในโลกย้อนยุคของเขาเป็นผู้รับผิดชอบขนเงินภาษีราชการ แล้วทำเงินตกแม่น้ำระเบิดตูมตาม เงินสูญหายเป็นปริศนาลึกลับค่ะ ทำเอาโดนลงโทษทั้งตระกูล เดือดร้อนกันทั่วหน้า สวีชีอันก็ต้องงัด skill ตำรวจและเคมีม.ปลายที่เคยร่ำเรียนมาวิเคราะห์ไขคดีได้แบบน่าทึ่งฝุดๆไปเลยค่ะ ช่วยชีวิตท่านอาและครอบครัว รวมทั้งตัวเขาเองไว้ได้แบบหวุดหวิดนะคะ จากนั้นด้วยความฉลาดกระร่อนเจ้าเล่ห์เพทุบายยิ่งกว่าปลาไหลใส่สเก็ต เขาก็ยังจัดการกับพวกตัวร้ายเบื้องหลังคดีเงินภาษีที่ตามมาวอแวกับครอบครัวของท่านอาได้อย่างหมดจดค่ะ ด้วยความสามารถเหนือธรรมดานี้นั่นเอง ก็ทำให้เขาไปเข้าตาหน่วยคนเคาะยามแห่งต้าเฟิงที่เปรียบไปก็คล้ายๆกับหน่วยสืบสวนคดีพิเศษของไทยเรานั่นเอง และเมื่อมีองค์หญิงใหญ่ค่ะ ที่บังเอิญเห็นหนังสือรวมบทกวีของสวีชีอัน ที่เขียนบทกวีดังขึ้นหิ้งจากโลกปัจจุบันไว้มากมาย แล้วก็ประทับใจมากๆนะคะ แนะนำเขาอย่างเป็นทางการ ก็ทำให้เขาได้เข้าร่วมเป็นเจ้าหน้าที่คนเคาะยามได้สำเร็จค่ะ มีโอกาสได้โชว์ปณิธานมุ่งมั่นที่จะปกป้องคุ้มครองชาวประชานะคะ ไม่ยอมก้มหัวให้กับบรรดาผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย เรียกว่ามุมนี้ของสวีชีอันเท่มากๆ เท่จริงจังค่ะ และไปโดนเส้นท่านเว่ยหัวหน้าหน่วยคนเคาะยามเข้าอย่างจัง ยิ่งได้ทำงาน ยิ่งได้พิสูจน์ตัวตนนะคะ ว่าเป็นตัวตึงของแท้นะคะ จึงกลายเป็นคนโปรดของหัวหน้าเว่ยอย่างรวดเร็ว เส้นทางรับราชการครั้งนี้ก็มีแววรุ่งฝุดๆ ตรงข้ามกับเส้นรักของคุณเขาค่ะ ที่สุดแสนจะทุลักทุเล ด้วยความที่คิดเองเออเอง เข้าใจผิดว่านางเอกของเรา องค์หญิงรองหลินอันนะคะ คือองค์หญิงใหญ่ที่แนะนำตัวเองให้หน่วยคนเคาะยาม ก็เลยวางแผนแสดงความยกย่องชื่นชม ซื่อสัตย์มั่นคงจะยอมถวายการรับใช้ให้เป็นนายแต่เพียงผู้เดียว จนสุดท้ายองค์หญิงรองที่อยากได้เขามาเป็นที่ปรึกษาในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการแต่งกลอน ก็พยายามใช้ทุกวิธีแล้วนะคะเพื่อเกลี้ยกล่อมค่ะ แต่ยังไงก็ไม่สำเร็จ สุดท้ายก็ต้องยอมตามน้ำสวมรอยเป็นองค์หญิงใหญ่ไปให้จบๆสิ้นเรื่อง งานนี้นะคะสวีชีอันตกมาตายเอาดื้อๆหาไม่ไหวค่ะทุกคน เอาเป็นว่าใครชอบซีรีส์แอคชั่นคอมเมดี้แฟนตาซีที่มีทั้งนักยุทธโหราจารย์ และก็เหล่าปีศาจค่ะ พระเอกตัวเดินเรื่องหล่อฮากวนป่วนหมดไม่สนพ่อใคร สาวๆสวยๆเพียบ โดยเฉพาะนางเอกน่ารักสดใสมากๆ ตามไปชมกันได้เลยที่ WeTV นะคะจำนวน 40 ตอนจบค่ะ สุดท้ายยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย